การวางแผนและการจัดการรายได้ การเงินส่วนบุคคล ศูนย์ศูนย์สี่สามศูนย์ศูนย์แปด หนึ่ง ประเภทของรายได้ส่วนบุคคล สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่รายได้จากคนทำงาน รายได้จากทรัพย์สินหรือระบบทำงาน รายได้จากการทำงาน รายได้จากการทำงานคือรายได้ที่เกิดจากการทำงานของเราเพื่อแลกมาซึ่งรายได้ แต่ถ้าไม่สามารถทำงานได้เราก็จะไม่มีรายได้ในส่วนนี้เข้ามา รายได้ประเภทนี้เป็นรายได้ของคนส่วนใหญ่ในสังคมปัจจุบันของเรา รายได้จากการทำงานประจำในแต่ละอาชีพ ค่าตอบแทนมักจะจ่ายในรูปแบบของเงินเดือน ค่าจ้าง โบนัส รายได้จากงานอดิเรก เป็นรายได้ที่เกิดจากการทำกิจกรรมที่ชื่นชอบยามว่าง รายได้สวัสดิการ เป็นผลตอบแทนต่อเนื่องจากการได้รับเงินเดือน เช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าเล่าเรียนบุตร ค่าเช่าบ้าน รายได้พิเศษ เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากเงินเดือนประจำ ข้อดีข้อเสีย ข้อดีของการมีรายได้แบบนี้คือมีความเสี่ยงต่ำ มีรายได้ที่แน่นอน สามารถคาดคะเนได้ว่าช่วงเวลาใดจะได้รับเงินเท่าไหร่และจากทางใดบ้าง ข้อเสียคือเราไม่สามารถมีรายได้ประเภทนี้ตลอดไปได้ เนื่องจากเรามีเวลาทำงานและศักยภาพในการทำงานได้จำกัด และถ้าเราไม่สามารถทำงานได้ รายได้ส่วนนี้ก็จะหยุดทันที สอง รายได้จากสินทรัพย์ รายได้จากสินทรัพย์ หรือเรียกอีกว่ารายได้ที่เกิดจากการใช้เงินทำงาน กล่าวคือการใช้เงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดรายได้ การมีทรัพย์สินหรือก่อให้เกิดรายได้ยิ่งมาก ดอกผลที่เกิดขึ้นย่อมมากตามไปด้วยนั่นเอง ส่งผลให้เจ้าของทรัพย์สินมีกินมีใช้ตลอดชีวิต โดยที่ไม่ต้องทำงานหนักอีกหรือตัวอย่าง รายได้จากสินทรัพย์ เพื่อสร้างสินทรัพย์ หรือนำมาลงทุน และเมื่อเริ่มมีรายได้เข้ามามากขึ้น ก็นำมาต่อยอดในสินทรัพย์หรือลงทุนต่อไปเรื่อยๆ จนรายได้ที่ได้มาจากสินทรัพย์หรือการลงทุนนั้นเพียงพอต่อการใช้ชีวิตประจำวัน และสามารถสร้างผลประโยชน์ต่อไปได้ และสามารถเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานได้ด้วย
ปัจจัยที่มีผลต่อรายได้ของบุคคล รายได้ที่เข้ามาของแต่ละบุคคลจะมีมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยกันดังนี้ หนึ่ง อายุ อายุมีความสัมพันธ์กับรายได้ของแต่ละบุคคล กล่าวคือ คนที่มีอายุน้อยเพิ่งเริ่มทำงาน ก็จะมีรายได้ไม่มากเท่ากับคนที่มีอายุมากกว่า เพราะผู้ที่มีอายุมากกว่าจะมีความรู้ ประสบการณ์การทำงานมากกว่า ซึ่งส่งผลให้สามารถใช้ในการหารายได้ที่สูงกว่านั่นเอง สอง การศึกษา การศึกษาเป็นใบเบิกทางไปสู่อาชีพต่างต่าง อันเป็นที่มาของรายได้ ที่จะไว้ใช้เลี้ยงชีพ โดยในหลายอาชีพได้กำหนดวุฒิการศึกษาขั้นต่ำไว้ เช่น ต้องสำเร็จการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี หรือต้องมีใบประกอบวิชาชีพเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นต้น สาม อาชีพ ในแต่ละสาขาอาชีพจะสร้างรายได้ให้กับบุคคลแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแต่อาชีพนั้นๆ และขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาดแรงงานด้วย สี่ คุณสมบัติเฉพาะตัว ในแต่ละบุคคลจะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป เช่น บางคนมีความสามารถด้านการพูด สามารถประกอบอาชีพด้านพิธีกร วิทยากรให้ความรู้ นักพากย์ หรือบางคนก็มีความสามารถด้านการแสดง สามารถประกอบอาชีพเป็นนักแสดง เป็นต้น ซึ่งส่งผลให้มีรายได้ที่สูงขึ้นด้วย การวางแผนจัดการรายได้ส่วนบุคคล หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมได้เงินเดือนมาหรือเงินโบนัสมาไม่นาน เงินก็หมด มันหายไปไหนหมด คงถึงเวลาที่เราจะต้องจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของเราแล้ว ว่าในแต่ละเดือนได้เงินมาเท่าไหร่ และมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายมีอยู่สามส่วนหลักๆ คือ เงินออมและการลงทุน ค่าใช้จ่ายที่จำเป็น ค่าใช้จ่ายแปรผัน รายได้ในแต่ละเดือน เงินออมและเงินลงทุน ค่าใช้จ่ายที่จำเป็น ค่าใช้จ่ายแปรผัน หลังจากที่เขียนรายรับรายจ่ายของแต่ละเดือนเรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่าจะต้องจัดการกับรายจ่ายที่ไม่จำเป็นอะไรบ้าง หรือสามารถเพิ่มรายรับตรงไหนได้บ้าง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เริ่มแรกอาจเหนื่อยและยุ่งยากหน่อย ทำไปได้สักพักก็จะเริ่มชิน และเราจะสามารถวางแผนทางการเงินได้ ซึ่งส่งผลให้มีเงินเพียงพอ พร้อมทั้งมีเงินเก็บและเงินลงทุนอีกด้วย รายได้แบบ พาสซีฟ อินคัม หนึ่ง กองทุนรวม คือการนำเงินของผู้ลงทุนรายย่อยมารวมกันเป็นเงินลงทุนก้อนใหญ่ แล้วนำไปจดทะเบียนให้มีฐานะเป็นนิติบุคคล หลังจากนั้นก็นำเงินไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ หรือทรัพย์สินประเภทต่างๆ ตามนโยบายการลงทุน ตามที่ได้เคยแนะนำกับผู้ลงทุนไว้ ผู้ลงทุนรายย่อยจะได้รับผลตอบแทนจากส่วนแบ่งกำไรในการลงทุนเป็นเงินปันผล และส่วนต่างราคาจากการขายหน่วยลงทุน สอง หุ้น เป็นการลงทุนที่มีโอกาสได้ผลตอบแทนที่สูง และมีสภาพคล่องในการซื้อขายอีกด้วย โดยผลตอบแทนจะได้ในรูปแบบของเงินปันผล หรือส่วนต่างกำไรจากการขายหุ้น แต่การลงทุนนี้จะต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์อย่างมาก เพราะเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง สาม อสังหาริมทรัพย์ เป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยให้เช่าหรือขายซึ่งผลตอบแทนจะได้รับจากการขายหรือค่าเช่า เช่น บ้านเดี่ยว คอนโด ที่ดิน เป็นต้น สี่ ค่าลิขสิทธิ์ เป็นการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทางปัญญาและความสามารถเฉพาะบุคคลอย่างหนึ่ง เช่น การเขียนหนังสือประเภทต่างๆ การทำซาวด์เพลง เป็นต้น ห้า การลงทุนอื่นๆ การลงทุนมีอีกหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับความถนัด ความรู้ ความชอบของแต่ละบุคคล เช่น การขายของออนไลน์ การทำธุรกิจเครือข่าย เป็นต้น ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นวิธีการลงทุนที่ทำให้รายได้แบบให้ตลอดไปทั้งสิ้น ประโยชน์ของการวางแผนการจัดการรายได้ส่วนบุคคล ทำให้เรารู้ว่ารายรับและรายจ่ายมีอะไรบ้าง ทำให้เรารู้ว่าเรามีเงินไว้เพื่อการออมเท่าไหร่ และจะสามารถนำเงินไปลงทุนได้มากน้อยเพียงใด ทำให้เรารู้ว่าเราสามารถลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปได้มากน้อยเพียงใด ทำให้เราทราบว่าเราควรลงทุนกับแหล่งลงทุนใดที่เหมาะสมกับเรา เพื่อเป้าหมายที่ได้วางไว้ในอนาคต อื่นอื่นอีกมากมาย